งงตัวเองด้วยนะครับ งงภาษาพวกเราทั้งเจ็ดคนนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยรอนานถึงห้าปีใช่ไหมครับ ครั้งหน้าเนี่ยอย่างที่พี่จงพี่ยงบอกถ้าเกิดเรากลับมานะครับผม จะพยายามทำให้ไม่รอนานถึงห้าปีนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะพยายาม ไม่รู้นะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวพวกเราเจ็ดคนจะพยายามให้ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ เอ่อยังไง เอ่อเดี๋ยวพวกเราเนี่ยตั้งใจทำเพลงใหม่ๆออกมาทุกคนได้ฟังได้ดูกันอีกนะครับผมแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ย มา comeback ที่ราชมังเลยก็น่าจะได้นะครับ ยังไงนะครับผมก็ ในฐานะ คนไทยใน GOT เซเว่น นะครับผมไงผมสัญญานะครับว่าเดี๋ยวผมจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีแบบนี้ให้กับพี่ๆแล้วก็ยูยองนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ จะเป็นเจ้าบ้านที่จะพยายามทำให้เจ็ดคนเนี่ยมารวมตัวกันได้ที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทุกคนเชื่อมั่นในตัวผมไหมครับ ทุกคนเชื่อมั่นใน GOT เซเว่น ไหมครับผม นะครับผมอาจจะเป็นแค่น้องเล็กใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเป็นน้องเล็กที่เข้มแข็งแล้วก็ strong ให้ทุกคนได้เห็นครับผม ยังไง ยังไงเอ่อ อีกไม่นานนี้เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ